หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยง จากอยู่ไสนอ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว พี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้อง กินวนไปพี่น้อง กินวนไปว่าว่ากันนะพี่น้องเนาะ เอาที่สบายใจ มักหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักหยังก็กินเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากัน มันบ่สบายใจพี่น้อง มื้อนี้ผัดกะเพราพี่น้องกับข้าวกล้อง กับ อ่า ไข่ดาวนะคะ ผัดกะเพราพี่น้อง ใส่ใบกะเพราของแท้พี่น้อง ของแท้ บ่แม่นของปลอมคือร้านอาหารนี่ ไปร้านอาหารบ่มีเด้พี่น้องกะเพราแท้ๆจั่งซี้ มีแต่โหระพา ผัดกะเพราใส่โหระพานะคะ ร้านไทยทุกร้าน ไม่ใช่ของแท้แบบทำเองนะคะ อยากกินหยังเฮ็ดเอาพี่น้อง อยากกิน อยากกินรินเอา อยากเมารินเองพี่น้อง <laughs> อยากกินรินเอา อยากเมารินเอง <laughs> ผู้อื่นรินให้เขาเจ้าใส่ได้หน่อยพี่น้อง อืม จับ เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่า ทำงานวนไปค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องพี่น้อง กินข้าวซะก่อนนะ มื้อนี้บ่มีผักเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ไม่มีผักนะคะ มันจะถั่ว ครับ ไข่ก็เป็นยางมะตูม ยางมะตอย <laughs> ขาดพริกน้ำปลา ส่งออกกันก่อน ข้าวกล้องมันจะไม่แซ่บนะคะ แต่มันดีต่อสุขภาพ มัน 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 ยำนั่นแหละพี่น้อง มันยำนั่นแหละ ยำก็หมายถึงเคี้ยวนะคะ ภาษาไทย เคี้ยวยำ ยำ ยำ หมายถึงเคี้ยว นี่ก็จัดว่าเป็นอาหารไทยนะคะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากับยำถือว่าเป็นอาหารไทย มักอยู่พี่น้องอาหารไทยก็มักอยู่ โดนๆก็จัดทีนึง เปล่าเหรอ ไม่ได้กินเปล่าเสมอเสมอ ใบกะเพราก็แช่แข็งนะครับพี่น้องแช่แข็งหอมเหมือนกัน ย่อยคนตัวได้เฮ็ด หน้าห้อนปลูกไว้ แช่แข็งไว้พี่น้องถ้ากินหน้าหนาว คนอยู่แม่งหนองนะพี่น้องเนาะ โอ้ละน้อง ฮัดไปพี่น้อง <laughs> ฮัดไป จะหลอกมาสิเนี่ย จะเป็นส่งไหน หมอลำก่อนพี่น้อง ดึกดำบรรพ์ คลุกสักหน่อย หรือจะผัดคลุกใส่ข้าวก็ได้นะคะ เวลาผัดกะเพราเรียวแล้วเรียบร้อยเนี่ยเนาะก็เอาไปใส่ เอาไปใส่เอา เอาข้าวลงใส่พี่น้องแล้วก็ผัดคลุกเขาใส่ก็แซ่บแซ่บ เขาเรียกข้าวผัดกะเพรา ประมาณ ก็ลงไปพอกันที่หม่องเดียวพุ่นน่ะ ปากซอง <laughs> ปากช่องหมายถึงช่องท้องช่องคอนะคะปากช่อง <laughs> เจอกันอยู่ปากซองกับหมายถึงไหนปากซองสระบุรีเลี้ยวขวาอยู่หม่องนี้พี่น้อง <laughs> ที่บอกว่าคำนึงบอกว่าสระบุรีเลี้ยวขวาเนี่ย ก็หมายถึงว่าชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้องมันขอนแล้วจังซี่นะ ถ้าเข้ากรุงเทพนี่หมายถึงว่าเข้าเมมเด้อพี่น้อง <laughs> ความหมายพี่น้องความหมายของเอาที่สบายใจเป็นจังซั่น สระบุรีเลี้ยวขวาล่ะล่ะแพงมาหยังบ่ว่าซั่นย้านไปหยังบ่ความอ้วนว่าซั่น นี่คือหมายความว่า ชีวิตมันขอนไปแล้วพี่น้อง จากร้อยเอ็ดไปกรุงเทพเนี่ยคิดซะว่าอายุร้อยปีนะพี่น้อง ข่อยก็สิว่างฮอดโคราชนั่นล่ะอายุห้าสิบแล้ว <laughs> ฮอดสระบุรีก็เลี้ยวขวาได้พี่น้องเข้ากรุงเทพปูนๆ <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง <laughs> นี่คือที่ไปที่มาพี่น้องสิว่าสระบุรีเลี้ยวขวาน่ะ <laughs> ข่อยแม่งบ่ทันฮอดสระบุรีพี่น้องข่อยฮอดโคราช <laughs> ห้าสิบปีที่ฮอดบางโคราชพี่น้องเกิงทางเกิงทาง ความหมายเด้อพี่น้อง <laughs> หกสิบเจ็ดสิบแล้วเนี่ย สิสิเข้าแล้วพี่น้องสิเข้ากรุงเทพแล้ว อาอายุคนเฮาบ่ถึงร้อยเนาะประมาณ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบก็ไปแล้วบ้านใหม่แล้ว ดอกหัวปูนปูนเขาแม่มแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ โอเคพี่น้อง กินแล้วนะ สิแลนกันเหรอ อืม ติดรถไฟบ่ทันมื้อนี้ ถ่ายอยู่หั่นล่ะลูกค้า จอดรถถ่ายอยู่หน้าร้านน่ะ <laughs> ของร้านติดรถไฟ อากาศเย็น ไข่เป็นยางมะตูม โอเคพี่น้อง มาปิดท้ายแล้วเพลงอัน อ่ายูทูบเบอร์น้องใหม่นะพี่น้อง เอาเพลงเอาอ้อมก็เป็นเพลงเปิดซะเนาะเอาเพลงยูทูบเบอร์น้องใหม่เป็นเพลงปิดซะเนาะ <laughs> วิดีโอแบบเห็นยาวพี่น้อง เบิ่งเทื่อเล็กน้อยเอาเนาะบ่ต้องเบิ่งหลายดอก <laughs> ผู้อยากเบิ่งหมาผู้บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องบ่ว่ากัน เอาที่สบายใจพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อย่าว่ากัน มันว่ากันมันความดันขึ้น <laughs> เอาเนาะ มื้อนี้แดดแอมแจมพี่น้อง เมื่อวันอาทิตย์ต้องครึมๆซุมื้อซุมื้อ แดดแดดสินะแม่วันอาทิตย์แม่หมอลำสิได้หาวๆนะ กินข้าวก็บ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง มันฟ้าว โอเคพี่น้องมาปิดท้ายด้วยเพลงแต่งเองนะพี่น้องแต่งเอง แต่งเองพี่น้องสงวนลิขสิทธิ์แล้ว เพลงยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะถ้าใครสนใจเข้าไปดูทาง YouTube นะคะมีหลายอย่างนะคะมีผีบ้ากินข้าวผีบ้าร้องเพลงพี่น้อง <laughs> จากเราที่สบายใจพี่น้อง โอเคพี่น้องมาฟัง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจ by นางในเด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ by นางในเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปุ้นๆ